ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนตั้งค่าของ Florentino นะครับ ฉบับสเต็ปโยกนะครับผม ก็เอาจริงๆแล้วผมว่ามันก็คล้ายๆกับ คนอื่นๆนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็เราก็จะมาแบบว่าไอ้พวกที่แบบว่าแก้แบบ ลำวับวับอ่ะ ไอ้ที่ว่าลำลำอยู่แล้วตัวมันไหลๆเนี่ย มันค่อนข้างเออผมว่ามันค่อนข้างแบบว่า มีหลายสาเหตุนะครับผม Florentino เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องพึ่งแบบ มือถือแรงๆ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตแรงๆเสถียรไม่กระตุกไม่ ping แล้วก็ อุณหภูมิความร้อนเนี่ยสำคัญนะครับผม สำหรับการเล่นเกมก็มันแน่ๆอยู่แล้ว ถ้าเครื่องร้อนเครื่องก็จะกระตุกนะครับ ประมาณนี้ มันค่อนข้างมีหลายปัจจัยนะครับ แต่ว่าการตั้งค่ามันก็มีส่วนนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ผมตั้งอะไรบ้าง อะไรที่ไม่จำเป็น อันไหนจำเป็น อันไหนจำเป็นสำหรับเราเราก็เปิดครับผม อันไหนไม่จำเป็นสำหรับเรา ที่เราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไปครับ เราไม่ต้องไปเปิดไว้นะ เปิดไว้ก็เท่านั้นอะเอาจริงๆ สำหรับผมนี่ปิดแม่งหมดอะอันไหนผมไม่ได้ใช้อะ เรามาดูสกอร์ผมก่อนดีกว่า เป็นไง สุดยอด โอ้โห เอาเรื่องไหมดู สเต็ปตาวนนะครับ ดูนะครับผม โอ้โห เล่นไม่ได้เลยครับ โดนปั๊มเลน ไอ้ที่ผมแพ้นี่ไม่ใช่อะไรนะ ส่วนใหญ่มันจะโดนปั๊มเลนนะครับ offlane อะไม่รู้ทำไมวะ เออ ดูดูดู เป็นไง ชนะปุ๊บกูก็แพ้เหมือนเดิม กูชนะปุ๊บกูก็แพ้อีก กูแพ้ปุ๊บกูก็ชนะ ชนะปุ๊บกูก็แพ้อีก เขาเรียกสเต็ปดาววนนะครับ เล่นทั้งวันดาวเท่าเดิม เล่นอาทิตย์หนึ่งกูก็ยังดาวเท่าเดิมอยู่อ่ะคิดเอากัน เออ เอาเป็นว่า เราไปดูใน การตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนจะไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม ไปเลยดีกว่านะครับผมเสียเวลา ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าตั้งค่ากันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป ทีละสเต็ปเลยนะครับ อันนี้ ตั้งค่าทั่วไปเนี่ยผมว่า ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะตั้งประมาณนี้นะ แต่ถ้ามือถือใครไม่แรงนะครับผม แล้วก็ทำให้แบบ เล่นแล้วเครื่องร้อนร้อนเร็วนะ แนะนำให้ปรับ การแสดงผลเป็นกลางนะครับผม ปรับเป็นกลางนะ อันนี้โทรศัพท์ผมมันแบบมันไหวไง ก็เลยปรับสูงได้นะครับ ส่วนไอ้ภาพเนี่ย แล้วแต่เรานะ คือถ้าตั้งสูงภาพมันก็สวยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่าของผมมันก็ โทรศัพท์มันแรงไง เออ โทรศัพท์มันแรงมันก็เลยเปิดสูงได้นะครับ จริงๆผมเปิดสูงมากก็ได้นะ แต่ว่า มันก็จะเปลืองแบตนะครับผม มันก็จะเตือนมาแบบนี้นะ โทรศัพท์บางรุ่นนะ อาจจะทำให้เราแบบใช้ทรัพยากรเพิ่มนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเราร้อนนั่นเอง ผมก็เลยปรับสูงอย่างนี้ก็พอแล้ว ส่วน Particle เนี่ย มันคือ เอฟเฟกต์ skill นะครับผม ถ้าเราปรับต่ำ ลื่นไหลเนี่ย เอฟเฟกต์เราก็มันก็จะแบบว่า กากๆหน่อยนะ เวลาเราใช้ skill อะไรเงี้ย สมมุติว่า ฟอร์เรน skin ม่วงเนี่ย ปาดอกไปเนี่ย ดอกมันก็จะออกแบบ เอ่อ มันไม่ออกแบบ อ่า เขาเรียกอะไรวะ ไม่เรืองแสง เออ มันจะไม่เรืองแสง แล้วดอกมันก็จะแบบติ่มๆเล็กๆอ่ะ ถ้าปรับสูงขึ้นมาหน่อย ดอกมันก็จะเริ่มมีแสงเรืองแสงขึ้นมาหน่อยนะครับ ใหญ่ๆขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าปรับสูงมากเนี่ย เอฟเฟกต์เบอร์เริ่มครับผม มันจะมองดอกง่ายนะ แต่ว่า ก็อยู่ที่มือถือนะครับ สองตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มันสองตัวเนี้ยแสดงผลกับ particle เนี่ย คือจะทำให้โทรศัพท์เราลื่นไม่ลื่น มันก็อยู่ที่สองตัวนี้ด้วยนะ โอเค ไปต่อไปนะครับผม ปรับแสง นี้ปรับสูง ปรับสว่าง ปรับ เอ่อ เข้มขึ้น สว่างขึ้น อันนี้ไม่มีผลกับแบตเตอรี่นะครับผม แต่ผมจะ ใช้มืดนะครับผม แบบมืดมันเราจะได้แบบไม่แสบตาไม่ปวดตานะ เขาเรียกถนอมสายตานะครับ ตั้งค่าทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเรามาดูตั้งค่าควบคุมกันเลยนะครับ ควบคุมก็ ความไววงล้อ skill นี้ก็ปกตินะครับ เปิดสูงสุดนะครับผม หมุนกล้อง แนะนำให้เป็นสไลด์นะครับ ความไวหมุนกล้องก็ปรับสูงสุดนะครับผม อันนี้พื้นฐานไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่ครับ ต่อไป การตั้งค่า โหมดโจมตีนะครับผม อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะ เริ่มต้นมาเนี่ยมันจะให้เราตั้งโจมตี อัตโนมัตินะครับผม คือ แล้วกดสมมุติว่ามีฮีโร่อยู่รอบๆตัวเราอย่างเงี้ย จังหวะเราแบบจะกดตีป้อมจะตีบ้านจะขึ้นบ้านแล้ว เราจะตีป้อมเนี่ยมันไม่ได้นะครับผม ถ้าเรากดตีปุ๊บมันก็จะวิ่งหาฮีโร่อย่างเดียวนะ แนะนำให้เลือก โจมตี creep และป้อมนะครับผม คือแบบว่าเราสามารถเลือกได้ไง ถ้าเราจะจบบ้านอย่างเงี้ย แล้วจังหวะทีมตรงข้ามเกิดขึ้นมาเนี่ย เราต้องการตีบ้านเราก็กดปุ่มตี creep นะครับผม ถ้า จังหวะไหนเราต้องการชิ่ง creep เราก็ชิ่ง creep หนีอ่ะ หรือว่าเออชิ่ง creep หนีหรือว่าชิ่ง creep จะไปฆ่ามันนะแนะนำให้ กดปุ่มตี creep นะครับผม เพราะว่ามันจะมีให้เราเลือกนะ เริ่มแรกมันจะไม่มีแนะนำให้ เลือกอันนี้นะครับเลือกโจมตี creep และป้อมนะครับผมตัวนี้มีประโยชน์นะผมบอกไว้ก่อน โอเคนะครับอันนี้สำหรับมือใหม่นะผมอาจจะใครอาจจะยังไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็ กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมหรือว่าจะฟังผมโม้ต่อก็ กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ผมต้องการกำลังใจครับตอนนี้กำลังฮึกเหิมเลยอืมใครเชิญมาเนี่ยใจเย็น เออ ต่อไป วิธียกเลิก skill นะครับผมใช่วะเออวิธียกเลิก skill นะครับ อันนี้ แล้วแต่ถนัดนะครับผมถ้าอันนี้มันลากคือลากลากลากสูงสูงหน่อย เราไม่จำเป็นต้องลากไปตรงกลางกระบาดแบบอันนี้นะ แต่ว่าลากไปที่จุดที่กำหนดดีกว่าครับคือแม่นกว่าไงอืมประมาณนี้อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ต่อไป ล็อกเป้าหมาย จากรูปฮีโร่ อันนี้บางคนก็อาจจะเปิดนะแต่ผมปิดนะครับผมเกะกะครับ ผมปิดนะ ต่อไป วิธีโจมตีศัตรู อันนี้นะ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้วงล้อ skill กันอยู่แล้วนะครับลากนิ้วล็อกปั้ม ผมว่า ไม่รู้มันคืออะไรวะ อันนี้ดีกว่า วงล้อ skill ครับง่ายๆดูง่ายๆไม่ต้องไปดูเยอะนะครับผม ต่อไปอันนี้สำคัญนะครับ เล็งเป้าหมายเนี่ย อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลย เวลาแบบ เราเข้า fight ใหญ่ๆ ถ้าเรา อันนี้มันเซตมาให้เรา เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนะครับของค่าเริ่มต้นนะเขาจะเซตมาให้เราแบบนี้นะ เวลาเราเข้า fight เนี่ย สมมุติว่า มี tank กับ carry อยู่ แต่ว่า เลือดแท้งเนี่ยตอนจังหวะนั้นนะเลือดแท้งมันจะตายแล้ว แต่ว่าเลือด carry มันยังเยอะกว่ากว่าแท้งนะครับผม กว่า roam มันนะเออเอาง่าย roam อะเยอะกว่า roam มันก็จะพุ่งไปหา roam นะครับผม มันจะไม่พุ่งไปหา carry นะ แล้วยิ่ง fight ใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเราเราเป็นตัวล้วงอยู่แล้วไง เราก็ต้องเข้าแบบพวก mage พวก carry ก่อนใช่ไหม แนะนำให้ตั้งจำนวน เอช พี ต่ำสุดนะครับผมมันจะลำตัวที่ เลือดจำนวนเลือดสูงสุดนะครับ เลือดสูงสุด ของอ่าการออก item ทั้งหมดนะถ้าผม จำไม่ผิดนะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่า เวลา fight ใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราเข้าอ่ะเข้าไปเนี่ยมันต้องไปลำ mage กับฮีโร่เอ้ย mage ฮีโร่ mage กับ carry ก่อนลิ้นกูพันกันแล้วเออ แนะนำให้ตั้งโจมตี เอช พี ต่ำสุดนะครับผม ส่วนไอโจมตีใกล้สุดเนี่ย มันเหมาะสำหรับการดวลหนึ่งหนึ่งนะ ถ้าเราต้องการแบบ ดวลหนึ่งหนึ่งหรือว่า อันนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะผมว่าเรา มันจะทำให้เราแบบ อืม คิดว่าน่าจะลำได้ทุกดอก แต่ว่ามันจะไปเก็บไอตัวซากไม่ได้ไง ไอตัวจะตายอ่ะ คือตัวไหนอยู่ใกล้มันก็จะไปลำตัวนั้นนะครับผม ไปลำใกล้สุดอ่ะ เอาเป็นว่า ตั้งจำนวน เอช พี ต่ำสุดแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อไป ตั้งค่า skill อันนี้มีเล็งอัตโนมัตินะครับ กับค่าเริ่มต้นนะ วงล้อ skill นะครับ แนะนำให้ตั้งวงล้อ skill นะ เล็งอัตโนมัติไม่ต้องไปสนใจ ต่อไปนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ skill สองตัวนี้แล้วแต่ถนัดนะครับผม ส่วนตัวผม ใช้ตำแหน่งนิ้วครับผม เหมาะสำหรับการลาก ค่าเริ่มต้นส่วนใหญ่คนเขาก็จะใช้อันนี้ สังเกตดีๆนะ ผมว่ามันต่างกันนะไอ้สองตัวเนี้ย หรือบางคนเขาอาจจะบอกไม่ต่างกัน แต่ของผมคิดว่าต่างนะ เวลาเราแตะ skill เนี่ย แล้วเราแบบเราลากเนี่ย ถ้าเราค่าเริ่มต้นเนี่ย skill มันจะหันกลับมาข้างล่าง ก่อนที่เราจะแบบจะเราจะลากขึ้นไปข้างหน้าหรือว่าทิศทางไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้า เราตั้งตำแหน่งนิ้วเราจิ้มปุ๊บ เราแตะนิ้วไปทางไหนผมว่ามันจะไป มันไวกว่าหรือว่ายังไงเนี่ยทุกคนลองดูแล้วกันนะ ลองดูแต่ผม ถ้าถนัดอันไหนก็ตั้งนั้นนะครับผมผมตำแหน่งนิ้วครับผมเหมาะสำหรับการลากประมาณนี้นะครับ ต่อไป วิธีส่งสัญญาณ อันนี้ก็แล้วตามที่ถนัดของแต่ละคนนะครับผมของผมลากและวางนะครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อไปอันนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะครับ โจมตีขณะเคลื่อนที่นะครับผม หากเปิดการโจมตีปกติขณะเคลื่อนที่ฮีโร่จะไล่ตามศัตรูที่อยู่นอกระยะโดยอัตโนมัติ หากปิด การกดโจมตีปกติขณะเคลื่อนที่ฮีโร่จะไม่สามารถ ไม่ใช่ไม่สามารถดิฮีโร่จะไม่ตาม ศัตรูที่อยู่นอกระยะโดยอัตโนมัตินะครับผม อันนี้เขาเซตมาให้เราเปิดนะครับผม ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะเปิดนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ของผมปิดนะครับ เพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องการให้มันแบบ มันวิ่งไล่ตามบางทีจังหวะแบบฮีโร่มันหนีเข้าป้อมอย่างเงี้ย เรากดตีอยู่เนี่ยมันวิ่งตามเข้าป้อมมาป้อมตีเรานะ สำหรับผมปิดแล้วกันนะครับ แต่ว่าใครที่แบบลำลำแบบแล้วมันแบบ ว่ารู้สึกว่าวับเออเอออะไรลองลองปิดตัวนี้ดูนะครับผม ต่อไปครับผม ปุ่มบังคับทิศทาง เขาจะเซตมาให้เราแบบไม่ติดตามนะครับผม ของผม จะตั้งว่าติดตามแล้วกันนะครับ จะเปิดติดตามไว้นะ เวลาแบบเราลากแอนะล็อกนิ้วผมมันยาวไง ถ้าไม่ติดตามเราต้องแตะที่ปุ่ม skill แบบตรงกลางเลยนะ มันถึงจะแบบว่าลากแบบตรงดอกนะครับผม ผมนิ้วยาวนะ ก็เลยต้องตั้งแบบติดตามนะครับ จะเลยแบบเก็บดอกง่ายนะ ผมลอง test ดูแล้ว สองอันเนี้ย มันมาจบที่ติดตามแล้วกันนะครับผม มุมกล้องขณะ ตาม มุมกล้อง มุมกล้องอะไรวะเนี่ย มุมกล้องติดตามขณะลาก skill เออ กูอ่านอะไรวะ ฮัลโหล อันนี้เขาจะเซตมาให้เราไม่ติดตามนะครับผม มันเหมาะสำหรับฮีโร่ที่ skill ยาวๆนะ อย่างเช่นมวยอะไรพวกนั้นนะครับผม skill ยาวๆ ตัวนี้ไม่มีผลกับฟอร์เรนอยู่แล้วนะครับ จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ไม่มีผลกับฟอร์เรนนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ต่อไปคาดการณ์ การเคลื่อนที่นะครับผม ที่ทุกคน บอกว่า ทำไมลำลำแล้วมันไหลนะครับผม เขาเซตมาให้เราเปิด ใช่ไหม ตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆ มันเปิดอัตโนมัติอยู่นะครับ ทำให้เราแบบ ทำไมตัวกูลำแปลกๆวะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นที่เครื่องหรือเปล่า หรือเน็ตกูไม่ดีวะ มันลำแบบ ไหลๆยังไงไม่รู้นะครับผม เออ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเราแบบจะไม่ลำ cancel นะ ถ้าลำ cancel ก็เปิดนะครับผม แต่ถ้าปิดก็ cancel ได้นะ แต่ผมทำไม่ได้ว่ะลำ cancel นะ กดยังไงแม่งก็กดไม่ติดว่ะ นิ้วผมมันไม่ไปแล้วไง อายุเยอะแล้วมันก็ธรรมดานะครับ วัยรุ่นผมเห็นแม่งลำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหแม่ง ตัวอยู่กับที่นะครับ แต่ดอกเข้าหาตัวแบบอัตโนมัติผมละงงเชีย ผมปิดนะครับผม ใครที่ลำวาบอยู่ลองปิดสองตัวนี้นะ โจมตีขณะเคลื่อนที่กับ คาดการณ์การเคลื่อนที่นะครับ ปิดทั้งสองตัวนี้นะครับผม แล้วลองไปลำดูนะครับ ว่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่านะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้นะครับ ปุ่มบังคับทิศทาง ถ้าใครปิดอยู่ ลองเปิดตัวนี้ดูนะครับ ลองเปิดติดตามดูนะ ปฏิแล้วก็ต่อไปเลยนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ สามอันที่ผมจะแนะนำนะ หลักๆ ตัวนี้นะครับ โจมตีขณะเคลื่อนที่ ปุ่มบังคับทิศทางเปิด แล้วก็ ปิดคาดการณ์การเคลื่อนที่นะครับ สองตัวนี้แนะนำให้ปิด ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับผม ปฏิเสธการยอมแพ้ อันนี้เนี่ย ถ้าเราแบบรำคาญขี้เกียจกดอะ เปิดครับผม เราอย่าไปยอมแพ้ดิ เฮ้ย เกมยังไม่จบ นอกจากจะเจอแบบ โอ้โห เหี้ยแม่งไม่ไหวจริงๆว่ะ ทีมกูแม่งสุดยอด แต่ว่าเราก็ต้องโทษตัวเองนะ เราอย่าไปโทษคนอื่นอย่างเดียวครับ เราต้องดูเกมก่อนไง เออ ถ้าเราแจกเยอะ ไอ้เหี้ย กูไปแจกทำไมวะเนี่ย อะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้ารำคาญแม่งกดยอมอยู่เนี่ย เราขี้เกียจไปกด เรากดเปิดไว้ แต่ถ้าเราต้องการยอมแพ้แบบ เราก็ปิดไว้นะครับผม แต่ผมเปิดไว้กันรำคาญนะครับ ผมไม่ชอบยอมว่ะ นอกจากจะเจอแบบไอ้ตัวแบบ โยนโยนอย่างเงี้ย หมั่นไส้มันนะ ผมก็ขี้เกียจว่ะ ก็เลยยอมแม่งเลย แต่ว่าเปิดไว้ดีกว่า เราอย่าไปยอม เกมยังไม่จบนะครับผมเออ ถ้าเราไม่เสีย God Slayer เราชนะได้ครับ เชื่อผม ต่อให้ป้อมคุณแตกสามทาง God Slayer สิบห้า นาทีเนี่ยถ้าคุณได้มาเกมน่าจะพลิกได้นะ โอเค ต่อไปเราข้ามไปดูตั้งค่า ยู ไอ กันเลยนะครับผม โมเยอะอีกแล้วกู เฮ้ย ไป ตั้งค่า ยู ไอ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม อันนี้ก็คือเซตปุ่มนะ ปุ่มก็เซตตามที่ถนัดแล้วกันนะครับผม ผมเซตใหญ่นะ ปุ่มเนี่ยสำคัญนะ ถ้ากดไม่โดน skill มันก็ไม่ติดนะครับ มันเหมือนเราจะ ไอ้เหี้ยทำไมกูกดไม่ติดทัชไม่ติดหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากดไม่โดนปุ่ม skill หรือเปล่า อันนี้ก็ค่อนข้างจะมีผลนะ ผมถึงบอกว่า Florentino เนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่แบบว่าค่อนข้างต้องใช้ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับผมเพื่อจะให้แบบมันรำแบบเก่ง ๆ ลื่น ๆ นะ พวกเม็ดส้มนี่เขาเซียนแล้วไง แต่ของผมยังไม่เข้าเมิร์กที กูเล่นมาสองเดือนแล้วมั้งซื้อมือมือถือมา ปกติผมจะเล่นใน iPad นะ iPad แล้วจอมัน สิบจุดสอง นิ้วอ่ะคุณก็นึกภาพดูกันมันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าคุณจะไปลากนิ้วยังไง เราไปติดลากลากนิ้วแบบยาวๆไกลๆแล้วเรามาเล่นในมือถือแม่งจอติดเดียว โอ้โห ผมก็ไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มพอได้อยู่ อาจจะหลุดบ้างมันก็เรื่องปกติครับ แต่ผมหลุดบ่อยเกินไงเออ ประมาณนั้นครับ ต่อไปเรามาดูเลยดีกว่าครับ ตั้งค่ากูพูดอะไรวะเนี่ยไปกันใหญ่แล้ว นี่คลิปตั้งค่าหรือคลิปอะไรครับเนี่ย อืม คลิปพูดไปเรื่อยอะ ต่อไปเรามาดูหน้าต่างนะครับผม อันนี้ เอ่อเขาเซตมาให้เราค่าเริ่มต้นนะ อะไรวะเนี่ย ไม่จะไม่มีการแสดงการฝึกสอนโหมดนี้ คุณแน่ใจหรือไม่ ทางซ้าย ย้ายร้านค้าไปทางขวา เพื่อบังทิศทางได้สะดวก อ๋อ อันนี้เราก็ใส่ค่าเริ่มต้นไปปกติครับ ตำแหน่งร้านค้าก็อยู่ทางซ้ายปกตินะ แล้วแต่หาบางคนเขาก็ตั้งขวานะ ใช้นิ้วชี้กดไง เล่นแบบสามนิ้วสี่นิ้วอะไรเงี้ยนะครับ ใช้นิ้วชี้กดเอานะ แต่ว่าคนที่ถนัดก็จะใช้ได้นะ คนไม่ถนัดก็ตั้งเหมือนเดิมครับ จุดขยายแผนที่นะครับผม อันนี้ เอ่อ ขยายแผนที่ด้านขวาเพื่อใช้ขณะเคลื่อนที่นะครับ ของผมเนี่ย ตั้งขวาครับ เออของผมตั้งขวานะ ให้มันไปอยู่ทางขวานะ แล้วก็ตำแหน่งร้านค้านะครับผม อันนี้ผมตั้งอยู่ทางขวานะ เพราะว่า ทางซ้ายเนี่ยผมจะใช้อนาล็อกเดินไง แล้วก็ใช้นิ้วซ้าย นิ้ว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 มือข้างขวา เออ ใช้นิ้วมือข้างขวาไปจิ้ม หรือไม่ก็ ใช้นิ้วโป้ซ้ายจิ้มร้านค้าขึ้นมา แล้วก็เอานิ้ว ฝาขวามือเราไปจิ้ม item เลือกเอานะครับผม ประมาณนั้นนะครับ อันนี้โหมดดูโอนะครับ ไม่มีไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ เราก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับผม คำอธิบาย item นะครับผม ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าอันไหนไม่มีประโยชน์แล้วก็ปิดไปเลยครับผม อธิบาย item ก็คือมันจะมี เนี่ยไอ้พวก ความเร็วโจมตีบวกเท่าไหร่เงี้ย ไม่จำเป็นนะครับ ผมปิด รายละเอียดเป้าหมายอันนี้ เปิดไว้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับผมสำหรับผมแม่งไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมปิดแม่งหมดเลย ต่อไปแสดงกรอบมุมกล้องนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนเปิดก็ได้นะหรือจะปิดก็ได้นะแล้วแต่นะครับผม ผมปิดแล้วกันนะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรห้องแชทก็คือแชทนะครับผมไอตัวที่เราจะพิมพ์อะไรประมาณนั้นนะ ทิปการต่อสู้ อ่าอันนี้ไม่ต้องครับปิดไปเลยไม่มีประโยชน์ เราไม่ต้องการฝึกเพราะเรารู้อยู่แล้วไง ทศนิยมก็แล้วแต่นะครับทศนิยม cooldown ผมก็เปิดไว้แล้วกัน ปิดก็ได้ถ้ารำคาญตานะครับผม อันนี้แสดงรูปฮีโร่ล่วงหน้านะครับผม อ่าไอพวก skill แบบว่า skill พิเศษนะ ไอพวกเซเนียลอ่ะ เออเซเนียลอ่ะ เซเนียลใช้ได้นะ เราไม่จำเป็นอยู่แล้วไง แสดงรายละเอียดฮีโร่นะครับผมอันนี้เปิดนะครับเอาไว้ดูแบบว่าอะไรวะ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เรากดไอ้มุมซ้ายลูกศรอะลูกศรซ้ายขึ้นมาแล้วจะมีพลังโจมตีมี cooldown มีป้องกันมีเกราะมีเลือดอะไรพวกนั้นอ่ะ อันนี้คือรายละเอียดฮีโร่นะครับผม ต่อไปแสดงพลังต่อสู้นะครับ เอ๊พลังต่อสู้นี่ผมไม่แน่ใจว่ะ อืมเปิดไว้แล้วกันนะ กดไลค์ในเกมนะครับผมเวลาแบบฆ่าได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนอะไรแบบคิวได้แล้วมีให้ขึ้นกดนะครับผม ก็เปิดไว้ก็ได้นะ แต่ผม ไม่ค่อยได้กดว่ะ ปิดแม่งหมดแต่ผมอะอืม การสื่อสารผิดพลาดในเกมก็เปิดไว้นะครับการตอบสนองผิดพลาดในเกมก็เปิดไว้ ตอบสนองอย่างรวดเร็วก็เปิดไว้นะครับผมแสดงศัตรูที่ขอบจออันนี้ ค่อนข้างดีนะ เวลาเราศัตรูยังไม่ได้โผล่ในแมปนะแต่ว่าจะมีรูปฮีโร่ขึ้นนะครับผมที่ขอบจอเรานะ เปิดไว้นะครับตัวนี้ เอฟ พี เอส ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ดูแบบ frame rate นะครับผม จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้นะบางคนส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าปิดปิดลื่นกว่า แล้วก็เปิดลื่นกว่า สำหรับผมเปิดไว้แล้วกันนะครับผม แล้วแต่ ถนัดนะครับ ปิดคำแนะนำนะครับผมปิดครับผมไม่สนใจแล้วผมปิดแม่งหมด คำอธิบาย skill ในเกม อันนี้เนี่ย น่าจะเป็นเอ่อ เอาไว้กดดู skill เรานะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เลือกแสดงคำอธิบายแล้วกดปุ่ม skill ค้างอ๋อถ้ากดกดค้างมันจะมีคำอธิบาย skill ขึ้นมา ปิดไว้แล้วกัน ไฮไลท์ก็แล้วแต่นะครับเปิดปิดก็ได้นะครับไม่ค่อยมีผลหรอกตัวเนี้ย คำอธิบายปุ่ม skill แบบย่อน่าจะเป็นกดค้างนะ เอฟเฟกต์ skin ปุ่มกด ผมไม่มีอยู่แล้วผมก็ปิดไปนะครับเกะกะ ประมาณนี้นะครับผม ตั้งค่า ยู ไอ ดูเอาตามที่ถนัดตัวนี้มันแล้วแต่เรานะอันนี้มันไม่ค่อยมีผลอะไรกับ Florentino เท่าไหร่นะครับผม Florentino หลักๆมันมีอยู่ทั่วไปกับควบคุมนะสองอย่าง ก็ ประมาณนี้หรือเปล่าโอเคประมาณนี้นะต่อไปเรามาดูตั้งค่าสนามรบนะครับผม อันนี้เขาจะตั้งมาให้แบบไกลนะแล้วก็ frame rate เนี่ยคือ เอฟ พี เอส นะครับผมมันคือ frame rate นะ ผมจะปรับร้อยยี่ก็ได้นะที่จริงอะแต่ว่ามันก็แลกมากับเครื่องร้อนแล้วก็แบตลดเร็วนะครับผม ผมก็บอกไว้ไว้อยู่แล้วนะว่า Florentino เนี่ยมัน ถ้าเครื่องคุณร้อน คุณไม่อยู่เล่นอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเครื่องร้อนปุ๊บมันก็กระตุกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของเกมอยู่แล้ว ทีนี้เราจะถนอมแบตด้วยไงเราไม่อยากให้แบตมันเสื่อมไวนะครับก็เล่นหกสิบพอนะครับผมหกสิบมันก็ลื่นอยู่แล้ว เอาจริงๆอ่ะ ร้อยยี่สิบมันก็ลื่นแบบลื่นปื๊ดเลยอ่ะร้อยสิบ ค่อนข้างโกงอ่ะแต่ว่าเราเน้นเล่นแบตแบบทนๆหน่อยไงถนอมเครื่องด้วยนะ ต่อไปเค้าโครงนะครับผมเค้าโครงก็คือแบบว่า เขาเรียก รอบรอบฮีโร่อ่ะ มันจะมีคล้ายๆขอบ เป็นเงาอะไรประมาณนี้นะครับผม skin creep และป้อมไม่เอาครับผมเกะกะ คือใส่ไว้ก็ดีแต่ว่า เรามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง skin creep และป้อมเห็น skin ของคนอื่นอ่ะเออ ไม่จำเป็นครับปิด ใช้ป้ายประกาศอันนี้ก็ปิดครับผมเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โหมด soft light ไม่ต้องเปิดนะครับแดกแบตครับผมอันนี้ คือโมเดล skin มันจะแบบว่ายังไงอะมีความละเอียดขึ้นนะครับผมเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ทำให้สิ้นเปลืองประสิทธิภาพมากขึ้นไปด้วยเออนี่เนี่ยแบตมึงจะเสื่อมมาถ้าเปิดอะ ไม่จำเป็น แต่ถ้าเล่นอยู่ในห้องแอร์เปิดได้นะเปิดแม่งให้สุดไปให้หมดเลยเล่นห้องแอร์ ประมาณนี้ครับผมผมปิดนะ ต่อไปบล็อกส่งสัญญาณนะครับผมตัวนี้ ก็เปิดไว้แล้วกันเอาไว้ไว้ปิดไอ้พวกปากแซบอะรำคาญนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมเอฟเฟกต์หมอกเปิดหรือปิดก็ได้นะ ถ้าเปิดแล้วก็มันก็จะมีแบบเงาเงาขอบดำๆเวลาเราวิ่งนะตามใน map ตามในหน้าจอเราอะอืมประมาณนี้ครับผม กดเพื่อส่งสัญญาณ ตัวนี้ผมว่าเห็นมีใครเขาบอกว่าปิดแล้วมันแบบจะหายกระตุกผมไม่รู้นะแต่ผมเปิดไว้ เปิดไว้นะครับผมประมาณนี้นะครับตั้งค่าสนามรบ ต่อไปตั้งค่าส่วนตัวนะครับผมตัวนี้ อนุญาตให้เชิญนะครับผม ปิดครับผมไม่ต้องเชิญผม อย่าเชิญผมขอร้องเดี๋ยวผมเชิญเองประมาณนี้ครับ อันนี้แล้วแต่เราเนี่ยมันตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไม่ค่อยมีผลแล้วนี่ไม่เกี่ยวนะครับผมตั้งใครตั้งมันนะครับตัวนี้ อนุญาตเชิญล่วงหน้าคำขอเข้าร่วมทีม แสดงการแจ้ง ขณะไม่ได้อยู่ในห้องแนะนำคนที่ไม่รู้จักไม่ต้อง แนะนำให้ทีมมันไม่ต้องอันนี้ แสดงฮีโร่ที่ใช้ล่าสุดเปิดไว้นะครับผมเวลาลงแรงเพื่อนจะได้รู้นะครับว่า เรา ถนัด ตัวอะไรนะครับผมเล่นเมนตัวอะไรบ่อยนะประมาณนี้ครับตัวนี้ โชว์ประวัติการต่อสู้ กูข้ามแชทส่วนตัวทำไมวะเนี่ยเปิดไว้ครับผมเปิดไว้โอเค ต่อไปโปรไฟล์โชว์ประวัติการต่อสู้อย่าไปโชว์ครับเดี๋ยวคนอื่นเห็นว่าเรากากนะครับผมเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูก่อนตอนตอนต้นคลิปนะครับผมเป็นไงสเต็ปดาววนสุดยอดนะเออ ต่อไปแสดงฮีโร่ที่ใช้บ่อยนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่เราเปิดถ้าเปิดไว้คนอื่นเวลามาส่องเราเขาจะดูได้นะว่าเราเล่นตัวอะไรบ่อยที่สุดนะครับผม แสดงข้อมูลการต่อสู้นะครับ อันนี้ อืมโชว์แสดงข้อมูลการต่อสู้ อืมอันนี้เปิดปิดก็ได้แล้วแต่ทุกคนผมปิดไว้แล้วกันนะ แสดงอันดับและพลังอันนี้แสดงอ่าไอ้พวกเวลาเราติดเม็ดอะ สมมติถ้าเราติดเม็ดส้มเม็ดเขียวเม็ดฟ้าเม็ดม่วงอะไรเงี้ย ถ้าเราเปิดหน้าโหลดอะในหน้าโหลดจังหวะโหลดมันจะมีเม็ดขึ้นมาแล้วก็ขึ้นอันดับนะครับผมปิดไว้ครับผมเดี๋ยวเขินผมเขินนะ เอาไว้ให้เขาดูตอนจบเกมนะครับผมประมาณนี้ครับ ความสนิทความสัมพันธ์เปิดแจ้งเตือนเพื่อนสนิทแล้วแต่เราเรามีเพื่อนสนิทอะไรเราก็เปิดไว้ ประมาณนี้นะครับผม หน้าฟีด แชร์ไปหน้าฟีดอัตโนมัติแล้วแต่เรา อันนี้แล้วแต่เราเลยครับผม ต่อไปตั้งค่าเอฟเฟกต์ระบบสั่น วี เอ็น จี อันนี้แชทด้วยเสียงก็เปิดไมค์ปิดไมค์นะครับผมแต่อันนี้ผมปิด ปิดระบบสั่นไม่ต้องใช้เพราะผม เล่นไปผมไม่ต้องจำเป็นต้องคุยกับใครเพราะผมสายโซโล่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ Quick Chat อันนี้ตั้งเอาเองอันนี้ โหมดจับคู่เครือข่าย โหมดเครือข่ายคู่กูพูดอะไรวะพูดกลับไปกลับมานี่อะไรครับเนี่ย อันนี้เปิดไว้นะครับแนะนำว่าเปิดไว้นะ เวลาแบบมีเน็ตอะไรอันนึงเรา ปิงหรือว่าเน็ตมันหายไปอันนี้ก็ช่วยสลับได้นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมตั้งค่าก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ อืมก็ลองดูนะครับสำคัญสำคัญผมก็บอกแล้วไอ้สามมีอยู่สามตัวแล้วกันนะครับผม ลำยังไงที่วาวับวาบอะแก้วาบแก้ยังไงนะครับผม ถ้าแก้สามตัวนี้ สองตัวนี้แล้วไม่หายเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตของ คุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็ มือถือของท่านผู้ชมนะครับว่ามันน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับสองตัวนี้แล้วก็ ตั้งค่าแสดงผลกับ particle นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่จำเป็นต้องปรับสูงนะปรับมาตรฐาน อยากได้ภาพสวยก็ปรับสูง อยากได้แบบสวยขึ้นอีกก็สูงสุดประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าแบบเล่นแล้วเครื่องร้อนบ่อยก็ปรับแค่นี้นะครับผมการแสดงผลปรับกลาง particle ปรับสูงนะครับ ถ้าเครื่องแรงก็อยากได้ภาพสวยแบบเล่นแล้วแบบอินๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้สว่างขึ้นก็สว่างจ้านะครับแต่ผมเล่นมืดดีกว่าถนอมสายตา ประมาณนี้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับ ใครหลายๆคนนะครับที่บอกว่า ไอ้ลำแล้วทำไมมันชอบตัวมันชอบไหลไปเองวะ กดแล้วยังไม่ได้ทันจะได้ลากไอ้นั่นหรอกแล้วตัวแม่งไหลไปอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม ผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้มันสนุกที่สุดแล้วกันนะครับผม ถ้าผมมีคอมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตัดต่อได้ดีกว่านี้นะอันนี้เราก็สู้ต่อไปนะครับเรามีแค่มือถือหนึ่งเครื่องไว้เล่นไว้อัด แล้วก็มี iPad ไว้ตัดนะครับผม ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลากันไปก่อนวาจาใดไม่สุภาพผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ